ถ้าเรามี Project NFT ที่ดีมากๆนะครับ แต่เราไม่บอกใครนะครับ คิดว่าจะขายได้ไหมครับ ก็คงขายได้ยากนะครับ ขายได้ช้าหน่อย ทีนี้ถ้าเราสนใจอยากจะทำ Marketing สำหรับ NFT Project ของเราล่ะ เราจะต้องเริ่มต้นอย่างไร ในคลิปนี้ Creative Rich นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำ Marketing สำหรับ NFT Project ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโยชิกำพลอุลาริโยนะครับและนี่คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการพื้นฐานนะครับในการทำ Marketing สำหรับ NFT Project ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แนวที่เกี่ยวกับเรื่องของ NFT Blockchain Metaverse Technology Investment แล้วก็เรื่อง Content Optimization รวมถึง Mindset ต่างๆ ด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในการทำ Marketing นะครับสำหรับ NFT เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันเป็นประเภทไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีวิธีการทำ Marketing เนี่ยไม่เหมือนกัน ในโลกของ NFT นะครับก็จะมีงานหลักๆในแค่ 2 ประเภทนะฮะก็จะเป็นงานในแนว Profile Picture นะครับ PFP หรือพวก Collectible ที่มีหลายๆตัวหลายๆชิ้นนะครับ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนแว่นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า collectible หรือ PFP กับงานที่เป็น Fine Art นะครับ Fine Art ก็อย่างเช่นงานที่เป็นรูปเดียวๆนะครับ มีรายละเอียดเยอะๆ สีสวยๆ เป็นแนวโรแมนติก เป็นแนวเหนือจริงหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับ พวกนี้ อาจจะขายได้มูลค่า 1 รูปบางที1 ETH 2 ETH 3 ETH อย่างนี้เลยนะฮะ ก็พวกนี้ กลุ่มพวกนี้คนที่ซื้อเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของจิตใจนะครับ คือดูแล้วชอบดูแล้วหลงรัก บางทีไม่ได้รู้จักศิลปินนะครับ แต่ว่าชื่นชอบผลงานเห็นแล้วชอบเห็นแล้วโดนนะครับ ก็จะซื้อนะครับ แล้วก็บางคนก็จะเป็นลักษณะแบบติดตามผลงาน ถ้าเป็นศิลปินคนนี้ออกงาน เขาก็จะซื้อเขาก็จะสะสมนะครับ เรียกว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น fine art นะครับ บางทีแทบจะไม่ต้องทำ marketing สิ่งที่คุณทำก็คือ เพียงแค่ขยันทำงานนะครับ ออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะมีคนที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานคุณไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณดีหน่อยนะ ถ้าคุณแบบมี reputation ในโลกที่เป็น physical อยู่แล้ว อย่างเช่นคุณเป็นศิลปินอยู่แล้ว คุณเป็นนักวาดภาพประกอบอยู่แล้ว คุณก็สามารถที่จะ บิวงานของคุณในลักษณะที่เป็น fine art ได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของที่เป็น PFP นะครับ มันก็จะซับซ้อนกว่าที่เป็น fine art นะครับ PFP เนี่ย มันก็จะมีทั้งส่วนที่เน้นเรื่องของความชอบด้วย บางที ชอบ character ตัวนี้ชอบตัวการ์ตูนแบบนี้ ซึ่งเลเวลของความชอบเนี่ยมันก็มีหลายเลเวลนะฮะมีตั้งแต่แบบเห็นแล้วชอบชอบแล้วกดไลค์ นะครับ หรือชอบแล้วกดไลค์แล้วก็อยากซื้อด้วยนะครับ แต่ว่าพวกนี้มันก็จะน้อยมากๆนะครับ กลุ่มพวกนี้ไม่เยอะมาก ทีนี้ ถ้าเราจะ build ให้งานมันขายได้จริงๆนะครับมันอาจจะต้อง build ในส่วนที่เป็นเรื่องของ benefit นะครับหมายถึงว่าเรื่องประโยชน์ ความชอบก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในที่เนี้ย ประโยชน์ในที่เนี้ยหมายถึงเรื่องของ สิทธิพิเศษ ส่วนลดหรือ giveaway ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ผลงานเราเนี้ยเป็นที่ต้องการในตลาดมากขึ้น นะครับ การที่เราจะทำการตลาด NFT Marketing ได้เนี่ย นอกจากจะรู้จักว่าผลงานของเราเนี่ยเป็นแนวไหนแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของพื้นฐาน Digital Marketing ด้วยนะครับ เราต้องมาเข้าใจภาพนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้ก็คือ Paid Own Earn นะครับ Paid นี่ก็คือการจ่ายเงิน หมายถึงว่า media ที่เราต้องเสียเงินไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็น pay to click นะครับ Search Engine ใน Google ต่างๆนะ Display Ad ต่างๆนะครับ หรือเป็นการ retarget affiliate link หรือ Social Media ใน Facebook Instagram Twitter Discord อะไรที่เราต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในกลุ่มของ paid นะครับ ทีนี้มาดู own บ้าง own ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นของเรานะครับ เว็บไซต์ของเราโซเชียลมีเดียของเรา รายชื่ออีเมลลูกค้าของเรา รายชื่อวาฬที่คิดว่าเขามี potential พอที่มาซื้อผลงานของเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ own นะครับ ก็คือเป็นของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ earn นะครับ earn นี่ก็คือ เหมือนกับว่าคนอื่น เอาไปบอกต่อนะครับ คือเราได้รับมาฟรีๆนะอย่างเช่นการเป็น partnership กันหรือว่า ผลงานเราดีจนคนแบบอดจะไปพูดถึงไม่ได้ เอาผลงานของเราไปรีวิวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นร้านอาหารก็เหมือนกับมีคนไปรีวิวร้านให้เรานะครับ ไปชมว่าบริการดีอาหารอร่อยเพลงเพราะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็น NFT ก็อาจจะบอกว่าDiscord สนุก แล้วก็ ผลงานดี ได้ราคาดีอะไรเงี้ยก็ whatever อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับของ Digital Marketing ซึ่งสามารถ apply ใช้กับ ในเรื่องของ NFT Marketing ได้ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนั่นก็คือ Funnel นะครับ Funnel นี่ก็คือการ build นะครับเป็น step นะครับ ลูกค้าที่เริ่มต้นอ่ะ NFT project ยังไม่มีใครรู้จักเราแน่นอนนะฮะ เริ่มต้นเราต้องสร้าง first pioneer ก่อน หรือ lead generation คนกลุ่มนี้จะเข้ามาในถังที่เรียกว่า awareness นะครับ เขาจะรับรู้ว่ามันมีผลงานเนี้ยอยู่ในโลกนะฮะ แค่รับรู้นะ ทีนี้พอผ่าน funnel แรกมานะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า consideration เขาจะเริ่มพิจารณาละ ในส่วนนี้นะครับ เราก็ทำหน้าที่ในการเพาะบ่มนะครับ เหมือนกับว่าให้ข้อมูล สร้างกิจกรรม สร้าง engagement นะครับ ดึงเข้ามาใน Discord ให้เขามี participate สร้าง contest อะไรโน่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะเหมือนกับมีเราเนี่ยประทับอยู่ในใจละ แล้วค่อยๆมาสู่ stage ที่ 3 ก็คือ decision นะครับ ก็คือเริ่มตัดสินใจแล้วว่า เฮ้ย ฉันจะไปต่อกับโปรเจกต์นี้ดีหรือเปล่านะครับ สิ่งที่โปรเจกต์ควรจะทำก็คือฉายภาพอนาคตให้เขาเห็นว่าอนาคตอีก 3 เดือนจะเป็นไง 5 เดือนเป็นยังไงนะครับ หรือว่าอีก 1 ปีเราจะมีเกมบน Metaverse ครับ เราจะมีcomic เราจะพิมพ์เป็นเล่ม เราจะทำเสื้อ เราจะทำหนัง ให้สมาชิกนี้ได้ดูฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยพอเขาเห็นอนาคตละ เหมือนขายฝันสำเร็จนะครับ ก็จะมาสู่การซื้อนะฮะ ครับการซื้อถามว่าการซื้อเนี่ยจบไหม ถ้าเป็นเรื่องของ NFT เนี่ยมันยังไม่จบนะฮะพอขายไปเสร็จแล้วเนี่ยชุมชนคุณก็ยังต้องทำนะคุณยังต้องบิวชุมชนต่อ เพราะถ้าคุณเลิกที่จะบิวชุมชนนะ ทุกอย่างก็จบ ทุกอย่างมันก็จะ down เพราะว่าคนจะเลิกสนใจงานคุณ งานคุณก็จะถูกลืมจากโลกของ NFT คุณจะต้องบิวชุมชนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ reward แล้วก็เอาสิ่งดีๆเนี่ยกลับมาให้ชุมชน ต้องมีการประเมินนะครับ ต้องมีการให้คะแนนตัวเองนะครับ หรือเรียกว่า NPS นะครับ หรือ Net Promotion Score ครับ การประเมินว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราเกณฑ์คนมา100คนเข้ามาซื้อกี่คนนะครับ ไอสิ่งที่เราจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วเงินที่เรา return กลับมาเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราเห็นภาพรวมแล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันกว้างๆเนี่ยมันประมาณนี้ กลยุทธ์ที่ 1 ที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องไป build lead generation หรือต้องสร้าง pioneer ให้ได้นะครับ ให้คนกลุ่มเล็กๆเนี่ยรักเราให้ได้ก่อนครับ ต้องไปกวาดคนพวกนี้เข้ามาก่อน10คนอาจจะรักสักคนหนึ่ง collect พวกนี้มาเรื่อยๆนะฮะ อันดับแรกนะหาคนที่รักงานเราได้ให้ได้ก่อน อันดับที่2นะฮะก็คือการ build สร้าง branding นะครับ ต้องกลับไปดูอันนี้ การสร้าง branding เนี่ยมันก็คือมันจะต้องเริ่มจากตรงกลางนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ช่องเจ็ดสีนะฮะต้องเริ่มจากตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า content แล้วก็มีเรื่องของ branding ด้วยนะครับ เราจะสื่อไอ้ใจกลางตรงเนี้ย ไปถึงคนอื่นด้วยวิธีไหน ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินจากเว็บไซต์ของเราหรือจากคนอื่นเอาไปพูดถึง ทุกอย่างล้วนเป็น branding นะครับ branding เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การดีไซน์ตัวละครนะครับ ว่าลักษณะตัวละครเราจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็น PFP เนี่ยมันจะต้องน่ารักแค่ไหน น่ารักเบอร์ไหน ดุดันเบอร์ไหนนะครับ ขี้เล่นเบอร์ไหน มีเสียดสีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเอาจริงๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่ได้คิดคอนเซปต์ชัดเจนว่าเราจะ สื่อถึงอะไรนะครับ เราอาจจะแค่วาดออกมาแล้ว เอ้ย เราชอบมันสวยดี แล้วเดี๋ยวคอนเซปต์ตามมาทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็ไม่ผิดนะฮะ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้ายิ่งทำให้มันชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ว่าเรายืนหยัดเพื่ออะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะดึง first pioneer มาได้เร็วนะครับ ทีนี้ด้าน branding เนี่ยนอกจากในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ ตรงนี้มันยังมีรายละเอียดอย่างอื่น เช่น การสื่อสารในชุมชน อย่างเช่นใน Discord ใน Twitter เนี่ยมันจะต้องมี character ในการสื่อสาร เราอาจจะทำเสมือนกับว่า character พวกนี้พูดคุยกับคนที่ตามกับ follower ของเรา กับคนในชุมชนของเราก็ได้นะครับ ด้วยการดีไซน์หรือเลือกใช้ภาษานะครับที่เป็นกันเองที่มันสนุกสนาน หรือแม้แต่พยายามสอดใส่กิมมิคนะครับ อย่างเช่น อย่างโปรเจกต์นี้นะครับ s c o b a s เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของขนมปังเนาะมันอาจจะมีศัพท์อย่างเช่น let's toast มาปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะสื่อถึงคอลเลกชันของเราด้วยเป็นต้นนะฮะ ทีนี้มาดูข้อ 3 กันนะครับ ข้อ3เนี่ยก็คือการพยายามขยายไอ้วงกลมนี้ออกไปให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สมมุติเริ่มต้นเราอาจจะ pay น้อยๆแต่ว่า own เยอะๆนะครับ เราก็อาจจะขยายตรงนี้อะไรที่เรา own ได้บ้างนะครับ อย่างเช่นโซเชียลมีเดียต่างๆ มันฟรีอยู่แล้วนี่เราก็ไปทำ IG เพิ่มไหมเราไปทำ Twitter ทำ Discord นะครับ อะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นโชว์รูมนะครับ ที่เราจะไปแปะแล้วก็ไม่ต้องไปอัปเดตมันบ่อย มันก็จะเพิ่มช่องทางในการที่คนเข้ามาหาเราได้ เพิ่ม traffic นะครับ สิ่งที่ควรจะต้องทำนะฮะก็คือเรื่องของการประกาศ ใน NFT Calendar นะครับ อันนี้นะครับคือ NFT Calendar นะครับ เริ่มต้นคุณก็สามารถไปประกาศโปรเจกต์ได้นะครับ ก็กดไปที่ list your event นะครับ คุณก็เข้าไปกรอกข้อมูล ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณก็บอกรายละเอียด ใส่ลิงก์ไปนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเองก็เสร็จละ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ key ก็คือตรงนี้นะครับ เวลาที่คุณตั้งเวลาของอีเวนต์อย่างเช่น คุณจะ drop งานวันนี้นะครับ เนื่องจาก แพลตฟอร์มนี้มันมีทั้งแบบฟรีและเสียเงินนะครับ ถ้าฟรีนี่ของคุณก็ขึ้นได้เลย แล้วก็อยู่ในระดับอันดับสูงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่เสียตังค์เนี่ย มันจะมีเวลาในการพิจารณาประมาณ 5 วัน สมมุติว่าคุณจะ launch งานวันที่ 10 นะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วมันก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้เวลาพิจารณา 5 วัน ถ้าคุณจะ launch งานวันที่ 10 คุณอาจจะต้องเข้ามากรอกอันเนี้ย ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้งานของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะ เผยแพร่ให้คนส่วนใหญ่ได้รับรู้มากขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการที่2นะครับก็คือ ไปสร้างแกลเลอรี่นะครับบน Metaverse นะครับ เราก็เอาผลงานของเราเนี่ยไปเป็นแปะเป็นแกลเลอรี่นะครับ คนคลิกเข้ามาก็ลิงก์ไป OpenSea นะครับแล้วก็สามารถขายงานได้เลย ใครที่ยังไม่มีแกลเลอรี่บน Metaverse นะครับ ผมแนะนำให้ลองไปดูคลิปด้านบนนี้นะครับ คุณสามารถจะสร้างแกลเลอรี่ฟรีอย่างนี้ได้นะครับ บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Spatial นะครับมาถึงข้อ 4 แล้วนะครับ ข้อ 4 ก็คือเรื่องของการต้องดีไซน์ผลตอบแทนนะครับ แล้วก็กระบวนการในการส่งมอบ นะครับ เช่นถ้ามีคนซื้อผลงานของเราเนี่ย เขาจะได้อะไรบ้างนะครับ หลายๆคนนี่ก็ถกเถียงกันนะครับสำหรับครีเอเตอร์หรือว่าศิลปิน NFT นะครับ บางคนก็มองว่า เฮ้ยทำไมเวลาเราไปซื้ออัลบั้มของ BTS หรืออัลบั้มของพี่เบิร์ดธงชัยเนี่ยทำไมเราไม่เห็นจะต้องไปถามคนขายเลยว่า เฮ้ยซื้ออัลบั้มนี้แล้วมันแถมอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าคนซื้อเนี่ยก็ซื้อเพราะว่าอยากฟังเพลง คนขายก็ขายเฉพาะเพลงขายเฉพาะผลงาน เขาก็มองว่าศิลปิน NFT กลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็มองว่า เขาสร้างงาน NFT เนี่ยเขาขายผลงานเขาไม่ได้ขาย benefit อย่างอื่น ครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือเป็นกลุ่มที่มีขนาดแบบ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ที่มีคนทำงานตั้งแต่ 8 คนขึ้นไปนะครับเขาก็จะมองว่าถ้าสมมุติว่าโปรเจกต์แบบไม่ได้บิวเลย หรือว่าขายไปเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็โอกาสขายเนี่ยมันก็จะยากนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการ build benefit นะครับเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนนะครับ และคนที่ต้องการทำกำไร กับผลงานของเขานะครับ เพราะเขาไม่ได้มองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน เหมือนกับสนองความรู้สึกส่วนตัวเขาอย่างเดียว แต่เขามองว่ามันเป็นธุรกิจมันเป็นการลงทุนครับเขาเลยจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อดึงดูดคนเข้ามาให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการลงโฆษณาเอ่ยหรือการให้ benefit แบบมากมายก่ายกองให้privilege นะครับอาจจะแบบนั่งเรือยอชต์ฟรีปีละครั้งอะไรเงี้ยเพื่อให้คนมาซื้อ NFT ของเขาแล้วก็ช่วยกันปั่นราคาให้ราคามันสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะซึ่ง ผมมองว่ามันอาจจะต้องใช้ทั้งสองอย่างรวมกัน จริงๆ มันก็ไม่มีผิดมีถูกทั้งคู่นะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยซื้อเพราะชอบอย่างเดียว ฉันขายด้วยราคานี้ ฉันไม่ได้แถมอะไรนะ ถ้าคุณชอบคุณจะซื้อ คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องซื้อ อันนี้แบบศิลปินแบบ pure art เลยนะ จริงๆ ทั้งสองแนวคิดนี้ก็ไม่มีแนวคิดไหนถูกหรือผิดนะฮะ คุณอาจจะเป็นศิลปินที่เป็น pure art ที่ทำงานขึ้นมาเพื่ออยากให้คนชื่นชมนะครับ แล้วก็ซื้อผลงานคุณเพราะว่าชอบผลงานคุณจริง ๆ ก็ไม่ผิด หรือคุณอาจจะเป็นนักลงทุนที่มองว่านี่คือการลงทุนนี่คือธุรกิจที่คุณจะต้องการทำให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อเยอะๆ ก็ไม่ผิดนะฮะแต่ว่าวิธีที่ยั่งยืนเนี่ยก็คือการที่เอาทั้งสองอย่างมารวมกัน งานคุณก็ต้องมีคุณค่าทางจิตใจด้วย ต้องมีคุณภาพทางศิลปะระดับหนึ่ง แล้วก็ benefit เนี่ยก็คุณก็ให้อย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ต้องถึงขนาด โอเวอร์จนเหมือนกับเป็นการปั่นมากเกินไปนะครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะฮะถ้าสมมติว่าคุณจะมา way นี้นะครับ คุณอาจจะต้อง คิดในเรื่องของการที่จะให้ benefit ว่าคุณจะมี giveaway ไหม จะให้ถี่แค่ไหน คุณจะให้กี่ชิ้น แล้วก็ ลักษณะการส่งมอบจะเป็นยังไง ก่อนมิ้นไหมนะครับ หรือว่าหลังมิ้นนะครับ คุณจะต้องมีเว็บ3ไหมมันก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนการ organize แล้วก็การ ลงทุนด้วยนะครับ ก็ต้องคิดตรงนี้ดีๆ แล้วก็ข้อ 5 เลยนะครับ ก็ต้องกลับมาที่รูปนี้อีก กลยุทธ์เรื่องที่ 5 นี่ก็คือเรื่องของการลงทุนวางแผนงบประมาณ หลายๆคนนะครับที่ทำ Project NFT เนี่ยทำกัน 1 คน 2 คนเนี่ยบางทีไม่ได้คิดเรื่องของ Pay Media เลย ไม่คิดเลยนะ ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายตังค์ฉันจะไม่จ่าย ฉันจะทำแบบไม่จ่ายเงินนะครับ การจ่ายเงินไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะครับ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องวางแผนดีๆ สมมุติว่า NFT Project ของเรามีทั้งหมด 100 ตัวนะครับ 100 ตัวเราขายได้สมมติตัวละ1 ETH นะครับ แล้วเราเอาทั้งหมดเนี่ยที่เราขายได้เนี่ย turn มาสัก 5% 10%เนี่ยมาเป็นค่า Marketing ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้มากเกินไปนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเงินตรงนี้เราจะบริหารจัดการยังไง แล้วเราจะเอาไปลงทุนกับอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเป็นNFT project ที่เป็น PFP นะ เราอาจจะไปเน้นในเรื่องของ Twitter ใน Discord ไป build follower ขึ้นมานะครับ เพราะว่าการที่จะทำให้เป็นออร์แกนิกนะ มันจะต้องใช้เวลาใช้ effort ค่อนข้างเยอะ บางทีเป็นเดือนนะกว่าคุณจะได้ยอด sub เป็นพัน ยอด follow เป็นพันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมคุณต้องลงเงินกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ต้องมองกลับกันว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นนักลงทุนนะฮะ สมมติผมเป็นนักลงทุนเนี่ย หรือคุณเป็นนักลงทุนเนี่ย สิ่งที่คุณจะมองในโปรเจกต์หรือคอลเลกชันต่างๆ ที่คุณจะซื้อเนี่ย คุณมองจากอะไร มองจากว่ามันสวยแล้วคุณอยากจะซื้ออย่างเดียวหรือเปล่า หรือคุณมองว่าเฮ้ยมันมีคนสนใจเรื่องนี้เยอะนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะแสดงว่าคุณซื้อมาคุณมีโอกาสที่จะ flip แล้วไปขายได้ถูกไหมฮะ แล้วก็ตัวที่จะชี้วัดว่ามีคนสนใจเยอะไม่เยอะเนี่ย ง่ายที่สุดคืออะไรฮะ ก็คือ follower ถูกไหมฮะ ตัวเลขเนี่ยมันชี้วัดจับต้องได้ พอเราเห็นจำนวน follower เนี่ยเราก็จะรู้ได้ระดับหนึ่งว่า 1. มีคนรู้จักเยอะนะสองก็คือมันน่าจะมีคนสนใจเยอะ 3 ก็คือมันมีคนชอบเยอะ ก็อาจจะมีแนวโน้มว่าน่าจะมีคนที่พร้อมจะซื้อมันเยอะ นั่นแปลว่าถ้าคุณถือครองมันได้ คุณก็มีโอกาสที่จะอาจจะ flip ราคาแล้วก็ขายให้กับคนกลุ่มนั้นได้ เพราะนั้นจะบอกว่าการที่จ่ายเงินทำ marketing เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยมันก็ไม่จริง เพียงแต่คุณต้องตั้งงบประมาณให้เหมาะสม ไม่ตั้งงบประมาณที่มันเกินตัวหรือว่าใช้สเปะสปะนะครับ ต้องคำนวณถึงผลที่คุณจะได้รับด้วยนะครับ ข้อ6ก็คือสิ่งที่คุณต้องทำตลอดไปเลยนะครับ ตลอดชีวิตของการที่คุณจะเป็น NFT project ในแนวแบบ PFP นะฮะก็คือการสร้างชุมชนนั่นเองนะครับ ต่อให้โปรเจกต์เนี่ยของผมเนี่ย555 ตัวเนี่ย สมมุติผมขายได้หมดเนี่ย ผมก็ยังจะต้องทำชุมชนต่อไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่แบบมี engagement มากมายอะไร แต่ว่ามันจะต้องค่อยๆ maintain ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกถ้าคุณหยุดทำคุณเลิกทำเนี่ย ผลงานเนี้ยมันก็จะไม่มีใครพูดถึง เมื่อมันไม่มีใครพูดถึงมันก็เหมือนกับหลุดไปจากตลาดนะครับ สุดท้ายนะครับขอฝากคำคมเอาไว้สำหรับคนที่ทำ NFT นะครับก็คือการทำให้คนกลุ่มเล็กๆ รักเรามากๆ ดีกว่าทำให้คนจำนวนมากรู้จักเราแต่แค่เฉยๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการซื้อการขายแล้วก็การสร้าง NFT นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือพื้นฐาน Marketing สำหรับ NFT Project นะครับ ถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหน สามารถจะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณเกี่ยวกับช่อง Creative Rich นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Creative Rich นะครับ แล้วพบกับคลิปดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ